ครับแฟนๆอีซูซุทุกท่านนะครับ พบกับเซลล์กันต์อีซูซุนะครับ กับช่องกันต์อีซูซุพระรามสอง วันนี้นะครับเรามาพบกับ มิว เอ็กซ์ แต่งจัดเต็มในรุ่นเกรด Active นะครับ วันนี้มีอะไรบ้าง แต่งอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับ อ่ะเริ่มจากมาดูที่ล้อกันก่อนฮะเป็นล้อ ที อี สามเจ็ด สีเทากันหยอดแดงรัดยางดีสโตนนะครับ ล้อแบบนี้เป็นล้อขอบ สิบแปดนะฮะเดิมเนี่ยตัวสเปครถเองมันจะเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด แต่เราจัดให้เป็นล้อขอบ สิบแปด ให้ใส่ได้ถึงล้อขอบ ยี่สิบสอง นะครับผมวันนี้ไม่มีปัญหาเลย แล้วแต่เลือกลายเลยนะครับ ว่าชอบเป็นขนาดไหนลายไหนนะฮะมาแล้วเรามาดูกันที่ช่วงล่างกันบ้าง ตัวนี้จะเป็นตัวโช้ค Profender ตัวนี้จะเป็นตัว Super Series นะครับ ด้านหน้าจะปรับ strut ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังตัวนี้ก็จะปรับระดับได้แปดระดับนะครับ พร้อมตัว sub tank นะฮะ ผมพาไปดูด้านหลังตรงนี้ ตัวนี้เลยสามารถปรับได้แปดระดับ แล้วก็ ท่อปลายได้พร้อมพักครับ ตัวนี้ผมจะบอกให้นะว่ารุ่นนี้เดิมทีเนี่ยมันไม่มีตัวไฟตัดหมอกมาให้ แต่ออปชันตัวนี้ที่ผมทำให้ลูกค้าก็คือว่าแถมไฟตัดหมอกตัวนี้มาให้ด้วยอ่า แบบนี้ บอกเลยว่าตัวนี้แซ่บสุดๆ เพราะว่าเราจัดโช้ค Profender ให้จัดล้อให้ท่อซิ่งให้ สำหรับสายซิ่งแบบสายครอบครัวโดยเฉพาะเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่า มันเป็นแบบไหน อะไร เป็นเบาะสีแดง เป็นแบบนี้เลย ครับ อ่า คุณผู้ชมครับเบาะสีแดงตัวนี้ตัวนี้เป็นออปชันพิเศษที่ทำเสริมมาให้ลูกค้านะครับเพราะว่าเดิมทีรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะซึ่งเบาะผ้าตัวนี้ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนเพราะมันจะอมฝุ่นในอนาคตนะครับเบาะตัวนี้สามารถเลือกเบาะได้นะครับว่าจะเป็นเบาะแบบไหนสีไหนนะครับเดินได้สีอะไรจัดให้หมดเลยนะครับตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็ตัวมีตัว soft touch มาให้นะฮะบุนุ่มให้ตรงนี้แล้วอ่าหน้าจอรุ่น Active ตัวนี้จะเป็นหน้าจอเจ็ดนิ้วนะครับพร้อมกับตัว จอถอยหลังนะครับ เดี๋ยวเรากันไปดูที่ตอนที่สองกันครับ อ่าเรามาต่อกันที่ตอนแถวสองกันนะครับ วันนี้จะถ่ายแบบ point of view ให้เลยนะฮะ อาจจะดูเรียวๆหน่อย แต่ว่า อันนี้คืองานจริงไม่ได้แต่งสีเลยนะครับ สีแดงปูดปาร์ตบอกเลยว่าแสบประชักใจมาก อืม อ่ะเรามาต่อกันด้านนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันแถวสามกันครับ วิธีการเปิดพับเบาะนะครับ ก็คือว่าดึงตัวนี้ขึ้น อ่าแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบ one step นะครับผม อ่าแล้วตัวนี้ก็ก้าวขึ้นไปได้เลยนะครับ เบาะแถวสองแถวสามนะครับ สามารถที่จะพับราบได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ฝาท้ายกันครับ อันนี้นะครับ รับประกันความแรงด้วย อี ซี ยู Shop นะครับ แล้วก็ช่วงล่างแบบหนึบๆกับโช้ค Profender นะครับ ตอนนี้เตรียมปล่อย ให้กับลูกค้าในวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะบอกว่ากว้างขวางมาก นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูการพับเบาะกันเป็นยังไง เป็นแบบนี้เลยนะครับ สามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ในตอนแถวสอง หรือจะพับแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ในตอนแถวสามก็ได้นะครับ จะมีกล่องอเนกประสงค์ให้ด้วยนะครับ อ่า แล้วที่สำคัญนะครับ ในชุดล้อของเรานะครับ ที่ทำล้อให้เนี่ย เราจะมีตัวครอบคาลิปเปอร์ให้ด้วยนะครับ แต่แล้วแต่ลูกค้านะครับ ว่าจะใส่หรือไม่ใส่ อันนี้ผมแนะนำให้ลูกค้าไม่ใส่นะครับผม เพราะว่า อ่า ลดโอกาสการเสียหายของตัวคาลิปเปอร์เบรกนะครับ เดี๋ยวเรามาที่ฝั่งข้างคนขับกันบ้างนะครับ รับประกันความแรงด้วยคันเร่งไฟฟ้าของ อี ซี ยู Shop นะครับ ตัวนี้นะฮะสามารถปรับได้สามระดับพร้อมโหมดปิดควันดำนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้เลย ติดตั้งไม่ยากครับ ติดตั้งได้ง่ายนะครับ แล้วก็ รับประกันด้วยว่า ทั้งแรงทั้งประหยัดน้ำมันนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะเพิ่มเติมตัว ชุดสวิตช์ไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ขออภัยนะครับ เมื่อกี้ผมไปชี้ผิดนะฮะ ขึ้นมาฝั่งผู้ขับขี่แล้วนะครับ ดังที่ผมแจ้งไปนะครับ จะมีจอ เจ็ด นิ้ว พร้อมตัวหน้าจอถอยหลังให้นะครับผม เดี๋ยวผมเข้าให้ดูครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ มีเลนไกด์ให้นะครับ เลนกะระยะนะครับ ไม่ต้องห่วงว่า เอ๊ะ จะถอยชนแล้วหรือเปล่านะครับผม รุ่น มิว เอ็กซ์ ตัวใหม่นะครับ จะมาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้นะครับ พร้อม auto brake hold นะครับ ก็คือว่าใช้ในกรณีที่ว่ารถติดนานๆนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ ลดการเมื่อยล้านะครับของผู้ขับขี่ แบบนี้นะครับ อืม บอกเลยนะครับว่าสวยงามมากๆนะครับสำหรับตัว มิว เอ็กซ์ Active รุ่นนี้นะครับ เป็นรถ standard นะที่สามารถตกแต่งได้ ทุกรูปแบบเลยนะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูจนถึงภายในนะฮะ สีแดงแบบแสบตามาก ถามว่าชอบไหมนะครับ โอ้โห ผมชอบมากเลยนะครับ มัน มันจี้สุดๆเลยนะฮะก็ตอนสามสามารถนั่งได้นะฮะผู้ใหญ่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็สามารถนั่งได้ไม่เวียนหัวนะครับในตัวรถเดิมๆแต่พอใส่โช้คมาแล้วตัวนี้ยิ่ง firm ยิ่งมั่นใจขึ้นนั่งแล้วการันตีเลยว่าไม่เวียนหัวแน่ๆเดี๋ยวผมจะแจ้งออปชันให้ก่อนเบื้องต้นนะครับก็คือว่าพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้แล้วก็หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอแบบ แอล ซี ดี ตัวนี้ไม่สามารถปรับเพิ่มความสว่างได้ในเวลากลางวันและกลางคืนแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะบอกว่ามันชัดเจนมากนะฮะแล้วก็ตัวนี้การปัดน้ำฝนนะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะแล้วก็ก้านไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ไฟตัดหมอกในก้านไฟเลี้ยวไม่มีนะครับแต่ตัวนี้เป็นออปชั่นเสริมซึ่งผมแต่งให้กับลูกค้าอยู่ช่องนี้แล้วอ่าไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะรถรุ่นเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีไฟตัดหมอกไหมหรือไม่มีตัวนี้เดี๋ยวเราใส่เสริมให้เลยนะฮะอ่าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วแล้วก็แอร์ตัวนี้จะเป็นระบบแอร์ธรรมดาแต่ว่าไม่ธรรมดาตรงที่ว่าจะมีปุ่มทำความเย็นให้ตรงนี้นะแอร์ลูกบิดตัวนี้จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันทนทานใช้ได้นานเป็นปีเลยนะฮะใช้จนกว่ารถจะพังแล้วรถพังก่อนแอร์ไม่พังด้วยซ้ำอืมมีที่ไหนอ่าแล้วก็ระบบช่วยเหลือต่างๆในตัวรถนะครับมีให้ครบหมดเลยแบบนี้บอกเลยว่าคุ้มออกตัวเริ่มต้นไปเนี่ยแต่ออปชันไม่เริ่มต้นเลยสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับตัวนี้ดาวเริ่มต้นอยู่แค่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะราคานี้นะครับย้ำ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นได้ออปชันตามนี้จัดเต็มเลยนะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดเนี่ยมีงบมากกว่านี้ก็สามารถได้เหมือนกันนะครับออปชันตัวนี้แล้วแต่ลูกค้าตามสั่งได้เลยนะครับว่าอยากได้เป็นแบบไหนจัดเต็มแบบไหนนะเราจัดให้ครบหมดเลยตามใจสั่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ